สวัสดีจ้านะคะ พี่น้องมองนี้ก็ยังชัดอยู่เนาะจ้านะ <laughs> มองนี้สดใสอยู่จ้าสว่าง ขยับออกมากัน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของนะ การเก็บเงินแบบซิกจานะคะอ่ะวันที่เท่าไหร่เนี่ยนะ นับเป็นวันที่สามของช่อง YouTube แล้วกันเนาะทุกคนอ่ะ วันนี้ทำไมถึงต้องเก็บเงินเนาะทุกคน อันดับแรกเลยสำหรับคนที่ใช้เงินเก่งนะ แล้วก็ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีเงินก้อนเพื่ออนาคตของคุณเนาะที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของซิกจาที่เราเคยได้ไปศึกษาเรียนรู้หลายช่องมากเลยนะหนึ่งเลยนะซิกจานี่มาจากใครนะ คือ T. Harv Eker นะคะ เป็นเจ้าของความรู้ในเรื่องถอดรหัสลับสมองเงินล้านที่จากที่เขาเป็นแค่ภารโรงแล้วปัจจุบันนี้มียอดธุรกิจมากกว่าหลายพันล้านนะคะ ทุกคนด้วยความที่เขาไปปรึกษาพ่อรวยค่ะนะเพื่อนของพ่อเนี่ยรวยค่ะเราก็เลยไปถามว่าทำไมยูถึงรวยเอารวยเอายูทำยังไงถึงรวยเขาก็เลยบอก T. Harv Eker ว่า you ไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าทำงานอะไรทำไมถึงไม่รวยหรอก แต่ you เป็นที่ตรงนี้คือความคิดค่ะนะหลังจากนั้นเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นเพราะเขาเปลี่ยนความคิดค่ะเพื่อนๆหนึ่งเลยซิกจานั้นเป็นยังไงนะบัญชีที่หนึ่งหรือออมสินเรียกว่าออมสินแล้วกันเนาะเรียกกระปุกแล้วกันเนาะกระปุกที่หนึ่งเนี่ยคือเอาไว้สำหรับรายจ่ายเช่นค่าบ้านค่ารถค่าอยู่ค่ากินต่างๆ ไม่รวมกับค่าหวยนะคะ คนละคนละรายจ่ายเลยค่ะนะให้แยกออกจากกันเนาะนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองเอาไว้ลงทุนค่ะ ลงทุนในณปัจจุบันเนี้ยเอาไว้ลงทุนกับการดูแลตัวเอง เช่นการขายของออนไลน์ที่ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หัวยันจดเท้า นี่คือลงทุนให้ตัวเองค่ะ จะทำให้เราสามารถได้เงินกลับคืนมา ถ้าหากเราลงทุนกับตัวเองนะคะ ข้อที่สามลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ เช่น สร้างบ้านให้คนเช่าให้คนซื้อแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นได้ หรือซื้อฉลากออมสิน หรือทำประกันชีวิตค่ะอย่างเงี้ยค่ะ หรือออมทอง แต่ออมทองก็มีโอกาสที่ขาดทุนอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังได้ตังค่ะ ถ้าคุณอยากได้เงินก้อนเนาะ ถ้าในกรณีที่ออมทองนะ แต่ให้ออม ถ้าเราจะออมทองให้ออมในร้านที่น่าเชื่อถือได้ คุณก็จะมีทองใส่ แล้วก็จะมีเงินก้อนในวันหนึ่งค่ะ เนาะสำหรับใครทางออกนะที่มันอยากจะให้เรามีเงินก้อนมีเงินเก็บค่ะ มาถึงข้อไหนแล้วข้อที่สามแล้วข้อที่สี่ออมไว้เพื่อ อันนี้คือพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน เช่น คุณอยากจะได้ รถสักคัน บ้านสักหลัง หรือเอาไว้เลี้ยงตัวเองในอนาคตเนี่ย คือข้อที่สี่คือกระปุกที่สี่ค่ะยกตัวอย่างเช่น วันหนึ่งคุณอยากจะเกษียณอายุอ่ะ คุณไม่อยากจะทำงานอะไร แต่ว่าคุณจะมีเงินเดือนเนี่ย เอาไว้เลี้ยงตัวเอง คุณจงไปทำอะไรที่มันมี passive income ค่ะ นะ เงินก้อนนี้เพื่ออนาคต ยกตัวอย่างเช่น วันนี้อายุเรายังน้อยอยู่ เราก็วางแผนเลยว่าเราจะเก็บเงินประมาณอีกยี่สิบปี ก้อนนี้จะไม่ใช้เลยเนาะ อ่ะ ประมาณยี่สิบปี ห้าสิบปีเราจะไม่ใช้เลย อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาเรียกว่าเพื่ออนาคตนะ นะ ข้อ เฮ้ย มัน มันผิดข้อหรือเปล่าเนี่ยนะ มันมีอีกข้อหนึ่งคือ อีกกระปุกหนึ่งคือเอาไว้เพื่อเรียนรู้ อ่ะ นี่แหละ อันเดียวกัน อันที่สี่ อันที่ห้าเนี่ย สี่เนาะ ไปแล้วเนาะ ห้าเนี่ย คือไว้เรียนรู้ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวคิดก่อน มันนานแล้วนะ แต่เราความ ความรู้เก่าอ่ะ มาแบ่งปัน เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างยุคปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเช่น คุณเก็บเงินไว้เพื่อไปเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องของการขายคอร์ส ขายหนังสือต่างๆ อย่างพี่ก็เหมือนกันค่ะ เราเห็นตัวอย่างเช่นพี่ติดตามโค้ชแบงค์ใช่ไหม เราโค้ชแบงค์ขายหนังสือด้วยความที่เราก็ชอบอ่านหนังสือด้วยเนาะ เราก็เลยมาคิดว่าปีนี้จะเก็บเงินให้ได้ อะไรที่มันทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้น แล้วทำให้เราประสบความสำเร็จ ทำให้เราก้าวหน้าขึ้น เราจะทำอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เก็บเงินเอาไว้เรียนคอร์สก็ได้ เรียนคอร์สกับครูบาอาจารย์ ที่สามารถทำให้คุณมีความรู้มีความเก่งขึ้น แล้วก็มีรายได้เยอะขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องเก็บตังค์ไว้ส่วนนี้ อ่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายคือการทำความดี ยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งคุณทำธุรกิจร่ำรวยขึ้น ส่วนนี้คุณจะทำหรือไม่ทำ ก็แล้วแต่ความความรักความชอบส่วนบุคคลคือส่วนทำบุญนะคะ อ่ะ ส่วนของทำบุญทำดีต่างๆ เนี่ย ข้อสุดท้ายที่เราต้องเก็บ แต่ถ้ามาสายสายมูหรือคนสำเร็จส่วนมากเขาจะทำกันค่ะ เนาะ นี่แหละ เพราะว่าส่วนมากก็คือจะมีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เงี้ย สมมติว่าวันนี้คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วอยู่ดีคุณทำได้อ่ะ ก็ไม่ใช่แรงคุณคนเดียวแล้วแหละนะ เราก็ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ทำตามสัจจะของเราด้วยอย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดก็มีหกข้อ แล้วก็ไม่พอพี่ได้เรียนรู้เรื่องของการตั้งเป้าในการบริหารเงินเนาะ เขาบอกเราว่าที่เราไม่มีเงินมีเงินเก็บ เพราะว่าเราไม่มีวินัย มันก็เรื่องจริงค่ะนะ ไม่ได้ว่าใครนะ พูดถึงตัวเราเองที่เคยเป็นมานะคะ ทุกคน โอ้มีคนเข้าช่องพี่เยอะมาก เดี๋ยวกลับไปหลังสงกรานต์นี่แหละ อาจจะอัพคลิปลงให้เยอะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยอะนะ ตรงไหนรักเราเราก็ต้องไปตรงนั้นแหละ ตรงไหนที่ไม่มีไม่รักเราก็อย่าไปทำดีให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะ เราจงทำดีให้กับคนที่เขารักเราค่ะ ทุกคนค่ะ พี่นี่ก็เจอเหมือนกันบางทีอะในใน เฟซบุ๊ก นี่แหละ เนี่ยเห็นไหมช่องนี้มีคนมาติดตามอีกแล้วนะ เป็นเพจค่ะ เพจนี้ขอบคุณ เฟซบุ๊ก มากๆเลยอะอ่ะ ต่อมาหนึ่งเลย เราต้องตัดรายจ่ายค่ะ เราต้องซื้อสมุดมาสักหนึ่งเล่มมาจดรายรับรายจ่าย ว่าวันนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่ โอ้ยวันนี้จ่ายไปเยอะเลยพรุ่งนี้ลดรายจ่ายดีกว่า อ่ะ โดยการที่วางแผนทำกับข้าว อย่างครอบครัวพี่เนี่ย ตังที่ผ่านมามันหมดไปกับค่าขนมลูกค่านมลูก อ่ะ เราก็เลยจะมานั่งคิดวางแผนแล้วว่า เราอ่ะจะให้ลูกอ่ะงดขนม แล้วแหละ เพราะว่าเขาโตแล้วอะไรเงี้ย นมก็อาจจะกินน้อยลง แต่ให้เขาหันมากินข้าว ต่อให้เขาร้องไห้เราก็จะไม่ตามใจเขาละ เพราะว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหม เนี่ย วงเราต้องรู้ตัวเองแล้วแหละว่าที่ผ่านมาเงินที่หาหาเข้ามาในบ้านเนี่ย มันไปมันไปมันไปจากเราเพราะทางอะไร อ่ะ ถ้าสำหรับคนอยากมีเงินนะ อยากมีเงินเหลือ อยากร่ำรวยขึ้นเนาะ อ่ะ การเก็บเงินมันอาจจะไม่ทำให้เรารวยทันใดทันใดทันหนึ่งหรอก แต่มันทำให้เรามีเงินเหลือนะคะทุกคน ตัดเลยค่ะ รายจ่ายตรงไหนล่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวเราเอง อ่ะ เราซื้อเสื้อผ้าเยอะเกินไปไหม มันฟุ่มเฟือยในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้าไหม อะไรประมาณนี้ ซื้อได้ แต่ถ้าเรามีใส่ จริงๆแล้วความสวยไม่ได้อยู่แค่การแต่งตัว แต่ความสวยอยู่ที่การแต่งหน้า หรือแต่งเสื้อผ้าให้มันอะแดปเข้า แล้วก็ทำเสริมเติมแต่ง มันจะทำให้เรามีบุคลิกที่ดี แล้วก็สวยขึ้นค่ะ นะ ถ้าใครที่แบบ อุ้ยใส่เสื้อผ้าตัวไหนแล้วก็ไม่พอใจก็ไม่สวยก็ไม่มั่นใจ นี่แหละ เราก็ต้องตัดข้อนี้ อ่ะสำหรับใครที่อยากมีเงินเหลือนะ เอาให้มาให้เฉพาะคนที่นะอยากมีเงินเหลือนะ เหลือเก็บเอาไว้เพื่ออนาคต หรือเอาไว้ลงทุนนะคะ ต่อมาค่ะ แล้วเราก็ตั้งเป้าเลยว่า เราจะเก็บเงินหนึ่งเดือน สองปี สามปี ห้าปี สิบปี ยี่สิบปี ไว้เพื่ออะไร เราก็อาจจะเขียนแปะแปะไว้ข้างผนังก็ได้นะ ว่าเนี่ย หนึ่งเดือนนี้ฉันต้องเก็บเงินให้ได้เท่านี้ให้ได้เพื่อจะเอาไปลงทุนขายสินค้าตัวหนึ่งบนโลกออนไลน์ หรือจะเอาไว้ดูแลสุขภาพ แล้วก็ต้องเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีวินัย เฮ้ย หรือถ้าว่าแม่งเก็บ เก็บไว้ใกล้ตัว ลูกก็จะร้องไห้เอาใช้ แล้วก็เข้าธนาคารเลยค่ะ เข้าวันละยี่สิบสามสิบห้าสิบมันต้องอายเอาไปเอาไปเข้าเลยนะ แค่นั้นแหละ เงินเท่าไหร่เอาเข้าให้เขา เขาก็ดีใจหมดแหละธนาคารน่ะ นะ หรือว่าถ้ามันได้ได้จริงๆก็ไปออมทองนะ ตัดซะ นะ เอาไปออมทองไว้ซะ พอหลังจากนั้นเราค่อยไปเอาออกมาแล้วเอาทองไปขายแล้วเอาเงินมาก้อนมาลงทุนก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดทำแบบนี้แหละ นี่แหละ วิธีการเก็บเงินแบบซิจา ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงปีหน้านะ จะทำให้ทุกคนมีเงินเก็บมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกคนมีการเงินที่ดีขึ้นที่สำคัญค่ะ เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนความคิดก่อนนะคะ เขียนใส่กระดาษก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเก็บตังค์นะ ดีตรงไหนการเก็บตังค์นะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทุกคนเก็บไว้เฉยๆนะ อ่ะ ภายในหนึ่งเดือนนี้ทุกคนต้องเก็บตังค์ได้ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเอาไปลงทุนก่อน แล้วคุณก็วางแผนต่อไป เก็บเพื่ออนาคต สมมุติว่าคนลงทุนขายของออนไลน์ใช่ไหม หรือค้าขายอะไรก็ได้ อ่ะ หรือทำอะไรก็ที่มันได้เงินเพิ่มขึ้นน่ะ แล้วคุณก็ต้องบอกกับตัวเองต่อด้วยว่าเงินส่วนเนี้ย เราจะเอาไปเพื่ออนาคตอะทำอะไรเนาะทุกคน นี่แหละส่วนที่เราต้องทำ ก็เราจะมามีชีวิตที่ดีและรวยแบบมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องนิตยากรโสภานะ พี่ก็เปลี่ยนช่องไปช่องมาจนว่า เออ ฉันไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ เออ แต่อีกช่องนึงฝากไว้ติดตามด้วยนะ พี่ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองอะ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะ มันเปลี่ยนยังไม่ได้นะ จริงๆก็ตั้งชื่อโค้ดนะ โค้ดนิดอะ ในไอชื่ออะไรวะ นั่นแหละเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นชื่อนิตยากรโสภานี่แหละ แต่จะเปลี่ยนมีชื่อข้างหลังแทรก เพราะว่ามันชื่อมันซ้ำกัน จะเปลี่ยนเป็นช่องนิตยากรโสภาเหมือนกัน แต่จะมีบายนะ บายนิดแล้วกันเนาะ อืม ลองดูว่าจะตั้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะคะ อ่ะ จะตั้งชื่อตัวเองหมดทุกช่องเลย แต่จะเขียนชื่อเล่นลงด้วยอะไรเงี้ยนะ อืมไปแล้วนะคะ